สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมคุณยายแกนี่กันค่ะวู้ วันนี้เรามาทำตามคำขอของเพื่อนคนนี้ค่ะ หู อืม แล้วก็ดีใจนะที่มีคนชอบและอยากให้เราทำอ่ะ แต่อันนี้เราจะพากคนเดียวนะคะทุกคน งั้นไปดูกันเลย อืม เหนื่อยจังเลยแฮะ อืม เฮ้ย นี่มันที่ไหนกันเนี่ย แล้วห้องก็เก่าเก่า โห ฉันจะอยู่ยังไงเนี่ย แล้วดู ผนังสิ ลอกไปหมดเลยเนี่ย โหย นี่ เหมือนมีอะไร เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ใครเนี่ย อ้าย อืม เมื่อกี้มันอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้มีคุณยายน่ากลัวมากมาชนฉันอ่ะ ต้องแอบแล้ว เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลย นี่แจกันอะไรอะ สวยจังเลยแฮะ เฮ้ย แจกันตกรีบไปแอบดีกว่า เฮ้ย เอางี้แหละ ฉันจะได้เห็นหน้าคุณยายที่มันทำฉัน เฮ้ย สังเกตดูแล้ว คุณยายเขาถือค้อนด้วยแฮะ เฮ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันก็สู้ไม่ได้นะสิ ถึงจะแก่แต่ ก็ดูมีพิษร้ายแรงเหมือนกันเนี่ย อ่ะ ฉันจะไปตบคุณยายทีเผลอนี่แหละ ถ้าฉันไปตบตอนนี้ ฉันจะสามารถออกจากที่นี่ไปได้ อ้าย อ่า เนื่องจากว่าเล่นยากมากทุกคน เพราะว่ามันมียายแกนี่อ่ะ มันเล่นไม่ได้เลยอ่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยชนะ เราขอปรับเป็นแบบไม่มียายแกนี่แทนนะคะ อืม เมื่อกี้ฉันไม่น่าประมาทไปตบยายเลยอ่ะ ตบไม่โดน โอ้ก่อนจะตบตายก่อนแน่เลย หืม น่ากลัวชะมัดเลย นี่ค่ะ อันนี้คือ นี่คือคุณยายไปแล้วนะ เห็นไหม ไม่มียายแกนี่ คุณยายแกนี่ไปตลาดแล้วเนี่ย ดีแล้วไปตลาด อืม ห้องก็เยอะจังเลยนะเนี่ย มีอะไรให้ทำปะเนี่ย โห เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ กดได้ด้วย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่อะไรกันเนี่ย มันเปิดได้ไง โห แล้วดูรูปภาพ น่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลย ฉันอยู่ต่อไม่ได้แล้ว ฉันออกไปแล้ว อืม ฉันรับชมดีกว่า เฮ้ย โอ้ย ภาพตก โอ้ ตกใจหมดเลย มีอะไรให้ทำไหม เฮ้ย นี่มันแตงโมนี่นา อืม หิวอะแต่แถวนี้ไม่มีมีดเลยแฮะ งั้นต้องทำยังไงดีอะไม่มีมีดเลย โหโยนทิ้งก็ไม่เป็นอะไรซะด้วย หืม ฮึ เดินว่าแต่บ้านคุณยายนี่ก็ใหญ่นะเนี่ยเฮ้ย นี่สมุดนี่โยนแตงโมไปก่อนละกันเฮ้ยลองเอาไปไว้ดีกว่าเผื่อมันไว้ได้ อืม วิ่งไว้ได้ด้วยเฮ้ย คุณยายเป็นอะไรเนี่ย เหมือนวิญญาณถูกปลดปล่อยปะเนี่ย เฮ้ยมีรอยมือด้วยลงมาดีกว่า ลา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  เฮ้ยอืมเอาใส่ได้ด้วยลองใส่เฮ้ย เอาปิดละกันเผื่อมันทำอะไรได้ โอ้ my god โหก็ว่าอยู่ทำไมแตงโมมันแข็งมีกุญแจอยู่ข้างในนี่เองที่ซ่อนกุญแจสินะ เฮ้ยอะไรบ่ออะไรเนี่ยลึกจังเฮ้ยเฮ้ยกุญแจฉันอืม เฮ้ย โหคุณยายทำรายงานส่งครูไม่เสร็จด้วยงั้นคุณยายถ้าคุณยายไม่เอาหนูขอเอาไปส่งคุณครูที่โรงเรียนนะคะ อุ๊ยอุ๊ยตกได้ไงนี่ตอแหละแต่ฉันยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ โอ๊ย อืม ทุกคนคะคือเราท้อแท้มากคือเราไม่สามารถชนะเกมนี้ได้เลยคือเราจะทำทุกวิถีทางก็ไม่สามารถชนะได้งั้นเอาเป็นว่าถ้าเราเก่งขึ้นน่ะเราจะมาเล่นต่อนะคะทุกคนงั้นบายบายค่ะ